พื้นที่ป่าที่บริเวณอุทยานแห่งชาติทับลาน กำลังเป็นประเด็นที่ผู้คนในประเทศไทยเริ่มสนใจกันมากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะ มีมติครม.ออกมา ก่อนหน้านี้นะครับว่าจะปรับแนวเขตพื้นที่ป่า จากพื้นที่ป่า ซึ่งเดิมใช้เพื่อ เป็นพื้นที่ป่าและก็มีราษฎรจำนวนหนึ่ง บุกรุกเข้าไปก่อนที่จะประกาศเป็นเขตอุทยานเพื่อจะใช้เป็นที่ดินทำกินด้านการเกษตรกรรม นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย พื้นที่ป่าบริเวณอุทยานแห่งชาติทับลานส่วนหนึ่ง ก็ถูกเปลี่ยนมือมาเรื่อยๆนะครับ จากใครที่เข้าไปจับจองไว้ตั้งแต่ที่แรกก็เปลี่ยนมือเป็นรายที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกเรื่อยๆ จนกระทั่งภายหลังเนี่ย ก็พื้นที่บริเวณอุทยานแห่งชาติทับลานส่วนหนึ่ง ก็มีการสร้างรีสอร์ทขึ้นมา เจ้าหน้าที่อุทยานก็เคยไปจับกุมหลายครั้ง มีการต่อสู้คดีความผมไม่แน่ใจว่ามีรีสอร์ทถูกรื้อถอนไปบ้างหรือไม่อย่างไร จนกระทั่งที่ผ่านมานะครับ ก็มีประเด็นขึ้นมาว่ามีมติครม.ออกมา ว่าให้ปรับแนวเขตพื้นที่ อุทยาน แห่งชาติทับลานนี่ใหม่ สองจุดหก แสนไร่ ผู้คนโดยทั่วไปก็เข้าใจกันว่า พื้นที่ สองจุดหก แสนไร่เนี่ย จะถูกปรับ ไม่ใช่เป็นพื้นที่ป่าอีกต่อไป แน่นอนที่สุดเราก็จะสูญเสียพื้นที่ป่าไปประมาณ สองจุดหก แสนไร่ เมื่อไม่เป็นพื้นที่ป่าแล้วเนี่ย พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยจะเอาไปใช้ทำเป็นอะไร มีกระแสข่าว บอกว่าพื้นที่ตรงนั้นก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นที่สปก.ประเด็นที่ผู้คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยมีความวิตกกังวลเรื่องการปรับเขตพื้นที่ป่าทับลานตรงนี้ก็เพราะว่า เมื่อไม่นานมานี้เอง ผู้คนในรัฐบาล คนที่มีอำนาจในรัฐบาล จำนวนหนึ่ง ก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลง นะครับ ให้พื้นที่สปก.ซึ่งเดิมทำการเกษตรอย่างเดียวเนี่ย สามารถ ทำรีสอร์ทได้ นะฮะสามารถทำอย่างอื่นได้นอกเหนือจากการเกษตร เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจนะครับว่า เรื่องนี้จึงมีความพยายามผลักดัน หลายคนบอกว่าจากนักการเมืองในพื้นที่ จากนายทุน จากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องผลักดันจนกระทั่งเรื่องนี้ผ่านไปถึงครม.นะครับจนกระทั่งมีมติออกมา และวันนี้นะครับ ที่ผู้คนในสังคมเนี่ยมีความรู้สึกวิตกกังวลจนกระทั่งมีการติดแฮชแท็ก เซฟทับลานขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าผู้คนจำนวนไม่น้อยมีความรู้สึกว่า อุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยกำลังจะถูกเฉือนออกไปเพื่อประโยชน์ในการ ทำรีสอร์ทหรือทำกิจกรรมทางธุรกิจอื่นๆของนายทุน มากกว่าจะเป็นการ ปรับแนวเขตพื้นที่ป่าทับลานเพื่อทำให้อุทยานแห่งชาติทับลานดีขึ้น ผู้คนรู้สึกว่าความเป็นป่ามันก็จะลดลง ถ้าทำทำตรงนี้สำเร็จนะครับ ก็จะใช้โมเดลอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยในการปรับเขตพื้นที่เนี่ยไปปรับเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติอื่นๆอีกในประเทศไทยอีกหลายจุดเพื่อจะให้พื้นที่อุทยานแห่งชาติซึ่งถูกบุกรุกโดยนายทุนไปทำรีสอร์ททำอะไรต่างๆก็ตาม ทั้งอุทยานแห่งชาติที่อยู่ตามเกาะแก่งต่างๆด้วยอีกหลายที่เนี่ยสามารถเป็นเจ้าของได้ผ่านการแบ่งพื้นที่ไปเป็นสปก.นะครับและเมื่อมีการแก้ไขให้สปก.ไม่ต้องทำเกษตรอย่างเดียวสามารถทำรีสอร์ทได้ทำอะไรต่ออะไรได้เนี่ยเพราะฉะนั้นผู้คนจำนวนไม่น้อยในบ้านเมืองนี้เนี่ยจึงมีความรู้สึกไม่ค่อยดีกับการจะปรับพื้นที่ตรงนี้ หลายคนจึงออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านในสิ่งเหล่านี้นั่นคือผลทำไม แฮชแท็ก เซฟทับลานเนี่ยจึงกระหึ่มเข้าไปในโลกโซเชียลและขณะนี้นะครับกรมอุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่าเนี่ยก็กำลังสอบถามความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนพูดง่ายๆว่าจะปรับพื้นที่ สองจุดหก แสนไร่นี้ประชาชนเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรขณะนี้ก็มีคนจำนวนไม่น้อยเข้าไปแสดงความคิดเห็นในเรื่องเหล่านี้กันนะครับเพื่อที่จะปกป้องรักษาผืนป่าที่อุทยานแห่งชาติทับลานเอาไว้ท่านทั้งหลายมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องเหล่านี้ท่านทั้งหลายคิดว่าควรจะปรับแนวเขตพื้นที่ สองจุดหก แสนไร่ที่อุทยานแห่งชาติทับลานไปเป็นอย่างอื่นหรือไม่หรือควรจะรักษาสภาพป่าไว้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับและผมคิดว่าเรื่องนี้ถ้ารัฐบาลไม่บริหารจัดการให้ดีจะเป็นหนังม้วนยาวอีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้มีงานเข้ารัฐบาลโดยไม่รู้ตัวครับ